นี่เรื่องโรงเรียนรินคังจะว่ายังไงอ่ะถ้ามิยาบิต่อที่นั่นพวกเราก็กล่าวว่าจะต่อด้วยนะ
ไม่เห็นจะต้องคอยถามกันทุกเรื่องเลยนี่พวกเธออยากทำอะไรก็ตัดสินใจกันเอาเองสิ
อ้าวมิยาบิ
โมโหอยู่เรื่อยเลยเนาะมิยาบิเนี่ย
มันก็น่าอยู่หรอก ขนาดอุรุมิที่เป็นอาวุธสุดท้ายยังใช้ไม่ได้เลยอะ
ว้าวถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปเลยอาลาฉันไม่ได้ขี่มากกว่านี้แล้วก็แต่ก็ถึงโรงเรียนก่อนหรอกนะ
นี่ฉันจะขี่ได้60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เงินฉันแน่นะไม่ใช่ว่าเอาของมาล่อฉันมึงเคาะกะลาให้หมาดีใจอีกล่ะฮะ
เอาละอีกนิดเดียวก็จะถึง60 กิโลแล้ว
หน่อยนะรีบไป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 ยา รีบไปรีบไปรีบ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 
จะฆ่ากันหรือยังไงเล่นบ้าบออะไรก็ไม่รู้
อุรุมิ โอนิซึกะ
เอาละนะถ้ากุริโกะเริงวารี ย่า
ตั้งชื่ออย่างกับพวกลิเกแน่
ทุเรศจังเลย
เฮ้ยยุ่งน่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ย
เอาที่สุดเลย
พวกแกน่ะยังกระจอก
ฮะ
ฉันจะสอนให้รู้จักวิธีกระโดดน้ำขนาดแท้ให้รู้จักเองนะ
เฮ้ย
อย่า
นะแล้วก็มีหวังไม่เหลือแน่
เอาละนะ ถ้ามูซอลได
โอ้โห
โอ้
ดังป้าบ
ตาย
เปล่าเนี่ยแน่
เป็น
เป็น
ตายเปล่าอ่ะ
ลอยละ
อ้าวนั่นบุ๋มบุ๋มจม
แย่แล้ว
ตายหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง
ออกด้วย
แม่ภาษาใจชะมัดเลยเอาละต้องโดดอีกสักทีนะ
เลือดกำเดาไหลแล้วนะจ๊ะ
ได้แล้วนะ พวกแกก็มาโดดด้วยกันสิมา ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะ
อาจารย์
หน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยนี่คาซากิ เมื่อก่อนมีแต่หน้าไร้ความรู้สึกกับรอยยิ้มที่ฝืนๆเท่านั้นนี่นา
เป็นคนที่แปลกจริงๆด้วยนะโอนิซึกะเนี่ย ทั้งบ้าทั้งติงตองทะลึ่งแล้วก็เป็นนักเลงดี แต่ว่าคนแบบนี้มาเป็นอาจารย์มันก็ไม่เลวเหมือนกันเลยเนอะ เมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยเกลียดโรงเรียนเข้ากระดูกดำเลยแต่ว่าตอนนี้ยังมาเรียนได้ทุกวันมันก็น่าแปลกจริงๆด้วยนะนี่คงจะเป็นเพราะเขาด้วยเหมือนกันละมั้ง ฉันน่ะนะ เกิดมาก็เพิ่งจะรู้สึกว่ามาโรงเรียนแล้วมันสนุกแบบนี้เป็นครั้งแรกนะ ถ้าเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยก็ดีสิช่วงเวลาแบบนี้
ต้องเป็นแบบนี้สินะ ถ้าหมอนั่นยังอยู่แล้วก็
เต็มเต็ม จะฆ่ากันเหรอจะตายจริงก็จะว่าไงเนี่ย
อาจารย์บ้า
รู้สึกว่าจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะอุรุมิจัง ดีใจด้วยนะที่มาเรียนแล้วสนุกนะ ที่โดดเรียนไปตั้งนานยังกับเรื่องโกหกอย่างนั้นล่ะ
อ้าว ถ้าอิจฉากันมากนักแล้วก็จะให้มิยาบิมาร่วมกลุ่มด้วยก็ได้นะ
ที่ฉันกำลังพูดเนี่ยอยากรู้ว่าทำไมถึงไปสนิทสนมกับไอ้อาจารย์นั่นต่างหากล่ะ ไอ้คนทรยศน่ะ ลืมแล้วเหรอเรื่องเจ้านั่นน่ะ ตอนเราอยู่ม.2 ห้อง 4เรายังมีเพื่อนอยู่อีกคนไม่ใช่เหรอลืมไปแล้วหรือยังไง
โทษทีนะ ช่วงนั้นนะรู้สึกว่าฉันจะไม่ค่อยได้มาโรงเรียนนะก็เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะ
ว่ายังไงนะ
เอ้ยน่ารำคาญจังเลยถ้าอยากทำให้โอนิสกะถูกไล่ออกแล้วก็เธอก็จัดการเอาเองสิ หรือว่าลำพังแค่คนเดียวน่ะทำอะไรไม่ได้เลยหรือยังไงกัน คงไม่ไหวละมั้งเธอมันคุณหนูนี่นา
หน่อยนะเจ็บใจนะไอ้บ้านี่มันเกินไปแล้ว ว่าฉันเป็นคุณหนูอย่างนั้นเหรอมันจะมากไปแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันต้องทำให้โอนิซึกะถูกไล่ออกให้ได้คอยดูก็แล้วกัน หน่อยแน่ฉันต้องทำให้มันถูกไล่ออกให้ได้
แต่ว่าจะทำยังไงหรออุรุมิเป็นไม้ตายของพวกเรายังกลายเป็นพวกโอนิสกะไปได้เลยนะถ้าเป็นแบบนี้ก็เหลือแต่พวกเราเท่านั้นที่ไม่ถูกกับอาจารย์ประจำชั้นน่ะ
แต่ว่าจะหาเรื่องไล่เจ้าโอนิสกะนั้นออกไปนะลำพังแค่พวกเราคงไม่ไหว
มีวิธีดีๆแล้วล่ะ รู้สึกว่าฉันจะมีแผนสนุกๆให้เล่นกันอีกแล้ว
โอ้โห WCCS Rockman ซะด้วยฉันอยากได้มานานแล้วล่ะเนี่ย เอามาได้ยังไงอะซาโนะ
อ๋อ ฉันไปดูที่ร้านแถวคิจิโยชิอะนะเจอขายอยู่แค่10 เรือนน่ะเลยลืมตัวซื้อมานี่แหละตั้ง50,000 เยนนะเนี่ย
เนอะ50,000เหรอกระตุกเขาหลอกหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยแกไม่รู้เหรอ ถ้าเป็นรูปที่มีไฟกับพรายน้ำราคาก็ไม่ต่ำกว่านี้นะจะบอกให้อ่ะ
นี่ก็ขายหมดซะก่อนหรอกฟูจิโยชิก็รีบไปซื้อบ้างสิ
อย่างฉันจะมีเงินไปซื้อได้ยังไงเล่าเฮ้ แค่วันนี้วันเดียวก็ได้นะขอยืมใส่หน่อยนะเพื่อนนะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวเป็นรอยหมดนะ
เฮ้ยไม่เป็นหรอกนะ
บอกก็ไม่ให้ไงหน่อยไม่ให้
เฮ้ยไร้สาระน่ะ
ฟูจิโยชิ
อ่ะ
ฮะ
ซากุระดะนะเรียกให้ไปหาที่ห้องพักครูแน่
สกุระดะเหรอ เป็นคนเก็บเงินนะผมน่ะเหรอ
That's right อยากให้ยูเป็นคนรวบรวมเงินค่าสมัครสอบเข้าโรงเรียนรินคัง
แต่ว่าหน้าที่นี้มันต้องพวกกรรมการนักเรียนไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ ก็ลองคิดดูสิห้องม.3 ห้อง 4นะเป็นห้องที่มีปัญหาอาจารย์ประจำชั้นยังไว้ใจไม่ได้ที่เชื่อใจได้มีแต่ฟูจิโยชิยูเท่านั้นแหละนะ understand
แต่ว่า
เอาล่ะนะตกลงตามนี้ฝากด้วยกันแล้วกันนะเข้าใจแล้วนะ
ให้ตายสิเราต้องเป็นเราด้วย
คนละ 28,000 เยน40 คนก็
112,000 เยนไง 112,000 โอ้โหมีเงินเยอะขนาดนี้หนีไปต่างประเทศเลยดีมั้งนะพวกเรา3 คนน่ะเอาป่ะเอาเปล่า
บ้าหรือไงอ่ะ ถ้าทำอย่างนั้นคนอื่นก็อดเข้าโรงเรียนเรียนค้างกันหมดนะสิ ถ้าเอาเงินทั้งหมดนี้ไปฝากประจำสัก10 ปีไม่ถอนคงได้ดอกเบี้ยอื้อเลย
หรือไม่ก็เอาไปลงทุนทำฟาร์มแล้วก็ทำอุตสาหกรรมแบบครบวงจรน่ะดีนะ
นี่คิดอะไรกันอ่ะ
งั้นก็ฉันเอา34687กันแล้วกันนะ23 24 28อะไรนะ 112,000เหรอมีสิเงินสดด้วย
ไม่ใช่เงินของนายสักหน่อยอ่ะ ให้ตายสิสกุระดะพูดถูกเป๊ะเลยฮะมีแต่พวกไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าถ้ามีเงินเยอะขนาดนี้เราคงซื้อนาฬิกาฟร็อกแมนได้เลยละ เฮ้ย นี่เรากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ขออนุญาตครับ อาจารย์สกุระดะครับ
อาจารย์ซากุระดะนะกลับไปตั้งนานแล้วล่ะจ้า
ฮะ
เดี๋ยวก็ขายหมดซะก่อนหรอก ฟูจิโยชิก็รีบไปซื้อบ้างสิ
นาฬิกาฟล็อกแมนแค่ไปดูคงไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
ซื้อแล้วซื้อมาจนได้ ยอดไปเลย ของแท้ด้วยนะเนี่ย Rockman WCCS ของแท้ด้วยว้าวเท่เป็นบ้าเลย ช่วยไม่ได้นี่นะ เรื่องแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ไปขอเบิกเงินค่าขนมล่วงหน้ากับแม่ผมพ้นข้อหาขโมยแล้วล่ะ แหมดีแล้วที่รีบซื้อตอนนี้โอ้โหมีไฟสว่างด้วยแฮะยอดไปเลย
ฮัลโหล ฉันเอง
จะกลับกันแล้วเหรอฉันจะมีแรงเหลืออีกตั้งเยอะนะ
เอาไว้นานๆเล่นทีดีกว่านะ
ใช่จะไม่ไหวอยู่แล้วนี่นา
ใครบอกไม่ไหวแล้ว
ว่าแต่ว่าฟูจิโยชิมันหายไปไหนอ่ะ
แจ๋วมากตามแผนเลยล่ะ
ไม่รู้สินะ ไม่เจอตั้งแต่มันเอาเงินค่าสมัครเข้าเรียนคังไปที่ห้องพักครูแล้วล่ะ
หรือว่าจะหอบเงินหนีไปแล้วก็ไม่รู้นะ
ไม่หรอกนะเจ้าหมอนั่นขี้ขลาดจะตายไป
ก็นั่นน่ะสินะ
ดีมาก ฉันจะรอนะ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
เออ
เอาคืนมานะ
เรื่องอะไรเล่า
เอาอย่าวิ่งเล่นข้างในสิ
ก็พี่เขาแย่งของผมไปอ่ะ
นี่ไม่ใช่สักหน่อย
เอาคืนมานะ
มียาโกะแล้วแม่ล่ะ
ทำงานอยู่ค่ะ
กลับมาแล้วฮะ
มาแล้วเหรอโคจิ
อันนี้แม่ ผมมีเรื่องจะขอร้องอ่ะ
อะไรอ่ะเรื่องเงินเหรอ
อ้าวทำไม แม่ถึงได้รู้อ่ะ <laughs> ได้โปรดเถอะครับ ผมก็ยืมสัก50,000เดี๋ยวปีใหม่ได้อั่งเปาผมจะรวบรวมมาคืนให้แม่ทั้งหมดเลยขอร้องนะแม่
แม่จะมีเงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงนี่ก็เพิ่งจ่ายเงินค่าสมัครเข้าโรงเรียนรินคังไปนี่นะ ลูกเองก็รู้ดีไม่ใช่เหรอ ว่าเราไม่ค่อยมีเงินนะ
ไม่ได้จริงๆด้วย แย่แล้วเรา แล้วคงต้องรีบเอานาฬิกาฟล็อกแมนไปขายคืนไม่งั้นแย่แน่ๆเลย เออ ไม่มีถุงเงินก็ไม่มี ก็ตอนที่ซื้อนาฬิกาจีช็อคมันยังอยู่ในนี้เลยนี่นา หรือว่า บ้าน่ะ เราทำหายนะเนี่ย
集金袋。
หมายความว่ายังไงนะอาจารย์สกุรดะนักเรียนม.3 ปีในผลการเรียนแย่กว่าปีก่อนๆมากเลยไม่ใช่เหรอฮะ
คือว่า
ถ้าขืนเป็นแบบนี้ จะทำให้ชื่อเสียงของเซเรนต้องตกต่ำไปด้วยนะสมาคมผู้ปกครองคงไม่พอใจแน่แน่
คือว่าอาจารย์ใหญ่ครับเรื่องนี้มันมีเหตุผลนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้น เจ้าเศษขยะเจ้าคนไร้ประโยชน์ฉันอุตส่าห์ไว้วางใจมอบหน้าที่เป็นผู้ควบคุมดูแลแล้วนี่อะไรกันจะตอบแทนบุญคุณกันด้วยวิธีนี้เหรอ ยิ่งเป็นแบบนี้นายก็ไม่สมควรจะได้ตำแหน่งนี้ไม่สิสมาคมผู้ปกครองอาจจะร้องเรียนถึงกระทรวงเลยก็ได้เตรียมตัวรอให้ดีเถอะ
อย่าทำผมเลย มันน่าเจ็บใจนักบ้าที่สุดเลยบ้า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 
เป็นอะไรไปล่ะคะอาจารย์
แหม
ถ้าทางจะมีปัญหาเรื่องงานใช่ไหมล่ะคะ เลยเครียดจนเก็บกดแบบนี้ไม่แอบโขกับตู้เลยเหรอคะตายโนลูกเบ้อเริ่มเลย
ฉันหวานให้ฟูจิโยชิเป็นคนเก็บเงินตามที่เธอบอกแล้วยังไงเล่าสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่ใช่เหรอฮะ
แต่หนูอยากจะให้อาจารย์ทำอะไรให้อีกสักอย่างค่ะ
อะไรนะอย่าทำให้ได้ใจสิเห็นที่ยอมทำตามที่สั่งฉันจะได้ใจอย่างนั้นเหรอหน่อยได้ยายเด็กบ้าจะเกินไปแล้ว ฉันจะไม่ยอมทำตามที่พวกเธอสั่งอีกต่อไปแล้ว
งั้นก็ตามใจนะคะจะปล่อยให้หนูแจกรูปนี้ไปทั่วโรงเรียนไหมล่ะ
อะไรของเธอเนี่ย
หน้าตาแบบนี้ชอบแต่งเป็นผู้หญิงด้วยเหรอคะ
อาจารย์ซากุระดะนี่มีงานอดิเรกแปลกๆเหมือนกันนะพวกเธอ
โอ้ my god ที่แต่งตัวแบบนี้เนี่ยก็เพราะจะได้ประสบการณ์หลายๆอย่างจะได้ไว้สอนเด็กนักเรียนยังไงล่ะ
แต่ถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้ล่ะก็จะเป็นยังไงบ้างนะ
คงจะต้องเอาไปฟ้องสมาคมผู้ปกครองแล้วก็โดนปลดหรือไม่ก็โดนไล่ออกแน่ๆเลยเนอะ
ฉันว่าแค่นั้นยังคงไม่พอหรอกถ้าลูกๆรู้ว่าพ่อมีรสนิยมแบบนี้คงบ้าตายแน่เลยภรรยาก็คงจะทนไม่ไหวจะต้องหนีออกจากบ้านไปแล้วก็หย่าสุดท้ายก็ครอบครัวแตกแยก
เอาเข้าไป No อย่าทำอย่างนั้นนะ please ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอร้อง please
ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องร่วมมือกันหนูใช่ไหมะ ท่านหัวหน้าคณาจารย์ซากุระดะ
เอาจะมาละ
โถ่ย นึกให้ออกสิตอนที่ซื้อเนี่ยมันจะอยู่ที่กระเป๋านี่ ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรทำฮะไปเช่าวิดีโอมาดูดีกว่า อาจารย์อนุสึกะมาหาตามหาอาจารย์ตั้งนานนะครับอาจารย์สุกุระดะยังไม่กลับบ้านเลยเหรอเนี่ย คือเป็นอย่างนี้นะครับ มีอยู่ที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้อาจารย์ไปเที่ยวนะครับ ฮะ ผับชุดนักเรียนอย่างนั้นเหรอ เขาว่ามีเด็กสาวอ้อมาคอยบริการแบบถึงใจไปเลยล่ะคุณคนที่เป็นอาจารย์น่ะก็น่าจะลองไปดูสักครั้งหนึ่งจะได้เป็นกรณีศึกษาเอาไว้สอนเด็กยังไงล่ะครับ แบบนี้ไม่ไปได้ยังไงล่ะครับจะได้ไปสอนนักเรียนด้วยนะ ไปสิครับไปแน่นอนเลยรอผมด้วยนะครับผมจะหยิบเสื้อมาเดี๋ยวนี้แหละรอเดี๋ยวนะ ใส่น้ำหอมซะหน่อยเอาล่ะเด็กสาวออกมาบริการแบบถึงใจได้เหรองั้นก็ไม่แน่นะบางทีเราอาจจะได้ บางทีนะ ทนไม่ไหวแล้วเว้ย อ๋อ
เฮ้ย
รับอะไรดีคะ
ของที่ผมทำตกล่ะ
ฮะ
ทำไมที่มีเงินอยู่ในเสื้อของเราด้วยนะเนี่ยไม่เข้าใจเลยอาจารย์อนุสิกะรีบไปกันนะครับ ทำไมมีเงินตั้ง112,000น่ะ112,000เหรอรู้ดีจังเลยนะครับผมยังไม่ได้นับเลยนะเนี่ย คือว่า ช่างเถอะผมว่าเรารีบไปกันดีกว่านะเดี๋ยวเลยเวลานัดนะ จริงๆด้วยนะครับ ช่างมาเถอะนะ มีเงินก็ดีกว่าไม่มีแล้วนะ เอาไปกันเถอะอาจารย์สุกรดาครับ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 
มันไม่มีหรอกไอ้เงินสดที่บอกว่าทำตกนะ
มันต้องมีสิครับ เป็นถุงสีขาวๆเก่าๆที่เขียนว่าถุงใส่เงินม.3/4 ต้องตกที่นี่แน่ๆ
หาให้ตายมันก็ไม่มีหรอกนะของมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนี่นะ
เลยอ่ะ
เข้าใจหาวิธีดีนี่นะ หาเรื่องให้ทางร้านเรารับผิดชอบใช่ไหมล่ะ
นี่ดูถูกกันมากเกินไปแล้วอ่ะ
เย้ย
ที่นี่แหละครับ โอ้โหน่าตื่นเต้นจังเลยนะครับมีการปิดตาพาเดินเข้าผับซะด้วย because มันเป็นผับลับสุดยอดของเด็กนักเรียนม.ปลายนะครับก็ต้องลึกลับหน่อยละ <laughs> ถึงแล้วล่ะครับ
รอเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวนะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห
เชิญตามสบายเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องพยาบาลลับ ของโรงเรียนสีชมพูค่ะ
สีชมพูค่ะ
เป็นไงล่ะครับอาจารย์โอนิซึกะ ห้องพยาบาลลับสุดยอดเหรอมันของจริงเปียบเลยนะครับเนี่ย
อาจารย์ขาอาจารย์ขาเชิญค่ะเชิญ
อาจารย์ค่ะเชิญค่ะอาจารย์มาเลยค่ะอาจารย์
ครับครับครับ
ได้ข่าวมาว่าเป็นอาจารย์จริงๆด้วยใช่ไหมล่ะคะเนี่ย
งั้นอะไรที่อาจารย์ไม่เคยทำกับนักเรียน
วันนี้ก็ทำให้เต็มที่เลยนะคะ
แต่ทำไมห้องนี้มันกว้างจังเลย
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
อ่ะ
หมดเลยค่ะหมดเลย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 
หมดเลยค่ะหมดเลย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  มากเลยค่ะเก่งจังเลยค่ะ
เก่งจังเลยค่ะอาจา รย์
เอาละสนุกให้เต็มที่เลยนะครับอาจารย์โอนิซึกะนานๆอาจารย์จะได้ปลดปล่อยอย่างนี้สักทีหนึ่งแม่อาจารย์ก็รู้จักที่ดีๆเหมือนกันนะอาจารย์สกุระดะเนี่ยสวรรค์แท้ๆเลยนะครับเห็นท่าทางเงียบๆแต่ก็ชอบของไม่ดีเหมือนกันละเนี่ยนึกไม่ถึงเลย <laughs> อ้าวทุกๆคน
หมดเลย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 
ดีละได้เลย
ของหายที่คนเก็บได้มันก็มีหลายอย่างเลยนะ
เงินสดครับประมาณ110,000 เยนครับ
ฮะยังไงกันนะจะล้อเราเล่นงั้นเหรอฮะ
ไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อยอ่ะมันเรื่องจริงนะครับ
พูดอะไรของเธอน่ะ แน่ใจแล้วว่าเธอมีเงินเยอะขนาดนั้นน่ะฮะ
ไม่ครับ
อ้าวมันยังไงกันอธิบายให้ละเอียดสิ
คือโรงเรียน
โรงเรียนเหรอแล้วเธออยู่โรงเรียนไหนล่ะเนี่ย
โรงเรียนเซริน
ฮะ อะไรนะไม่ได้ยิน
อะไรเหรอ
เปล่าแล้วเดี๋ยวคนนี้บอกว่าทำเงินตกหาย110,000 เยนน่ะ
110,000 เยน เอาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหนนะแล้วทำไมถือเงินสดเดินไปเดินมาแบบนั้นน่ะ นี่เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
คงไม่ใช่ เงินที่เธอแอบไปขโมยมาหรอกนะ
ใครจะขโมยเล่าอย่ามาพูดว่าบ้านะโหตำรวจบ้า
เฮ้ยจะหนีนะหยุดนะหยุด
นี่ปะโถย
แซบเป้ายิงชุบ โถ่เอ้ยลองอีกทีรับรองว่าน้องแพ้แน่
ถ้าจะเล่นเบสบอลมันก็ต้องอย่างนี้ถึงจะมันนะคะอาจารย์เอาเลยค่ะอาจารย์
แค่นี้ก็พอเลยใช่ไหมไอซาวะ
นั่นสิคะ
ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ซากุระดะเนี่ยเล่นละครเก่งไม่ใช่เล่นเลยนะ
ขอร้องละเล่นสนุกแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะถ้าต้องหลอกลวงคนอื่นแบบนี้จิตใจของไอมันไม่ค่อยจะสบายเลยอะนะ
มันจะดีเหรอคะ จะปล่อยให้ทุกคนรู้เรื่องนั้นกันหมดเลยหรือไง
ฮะ พวกอยู่ยังคิดจะให้ไอทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยปีกำลังมันกันใหญ่เลยนะเจ้าหมอนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะทำให้มันเมาหัวทิ่มไปเลย เอาให้จำอะไรไม่ได้เลยยิ่งดี เดี๋ยวฉันจ่ายค่าเสียเวลาให้ทุกคนเอง
โอเค
ดูมันสิบ้าชะมัดเลยอ่ะ
สนุกเต็มที่ไม่สงสัยอะไรเลยสักนิดหนึ่งนะเจ้าโอนิซึกะ
ยิงฉุบ
โถ่ยหายไปไหนของมันนะ
เย่ ลิมบอลิโบลิมบอลิโบ
ทำเงินหาได้เยอะแยะขนาดนั้นน่ะ แล้วเราจะทำไงดีล่ะเนี่ย แล้วเราจะไปบอกทุกคนในห้องว่าอย่างไง ช่วยหน่อยสิช่วยผมด้วยเถอะอาจารย์นิสกะ
เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะเนี่ย อยากรู้จังเลยนะ
เอาแล้วนะคราวนี้ก็ระบำแมงกะพรุนดา อาลาลาลาดาอาลาลาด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 า แปลกจังแฮะทำไมมันหมุนไปหมดทั้งห้องเลยล่ะเนี่ย
สายตายแล้วละมั้งเนี่ย
ไม่มั้ง
โอ้ อื่นๆเลย
เฮ้ย
โอ้เหม็นเป็นบ้า
พวกขี้เมานี่หว่า
อย่าไปสนใจเลยไปดีกว่า
อะไรเนี่ย แล้วทำไมเรา ถึงได้มาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
ฉันจะพยายามหามาให้ได้ ขอเวลาอีกสักอาทิตย์เดียวอะรับรองว่าต้องหาได้แน่เลยขอร้องทุกคน
โอนิซึกะเฮ้ยโอนิซึกะ
ขอโทษทีนะปวดท้องกระทันหันเลยอ่ะเฮ้ยคนที่ใช้เงินนั่นหมดสงสัยจะเป็นฉันนี่เองแล้วนะไม่ใช่ บอกได้เลยนะฟูจิโยชิเฮ้ย ตกใจหมดเลย
อาจารย์ครับ
ตันตันตัน
แย่แล้วฟูจิโยชิที่จะหมายลาตายเอาไว้อะ